สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ กับรายการติดตามหุ้น SET50 ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2021 นะครับ เจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะมาติดตามหุ้น SET50 กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนี่ เราจะโฟกัสเฉพาะกรอบสีฟ้านะ SET50 แต่จริงๆแล้วรูปที่ส่งไปให้ใน Facebook นะครับ ก็คือ SET100 นะครับ กรอบสีฟ้าคือหุ้น 50 ตัวใน SET50 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเฉพาะตัวสีเหลืองนะ สีเหลืองคืออะไรครับ สีเหลืองคือมีลุ้นไปต่อนะครับ แนวโน้มยังโอเคยังได้อยู่หรือ ลุ้นเที่ยวสุดท้ายแล้วว่าจะหลุดไหมนะครับ ส่วนสีเทาไม่ได้โฟกัสนะครับ คือแนวโน้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รอให้มันฟื้นดีกว่านี้แล้วเราเอามาคุยกันนะครับ เริ่มกันเลยเนาะ Advance นะครับ จังหวะนี้ อันนี้ Time Frame Day นะครับ ใช้ Time Frame Day เพื่อนๆดูแล้วเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ อาจจะลงที่ Time Frame เล็กลงเพื่อหาจังหวะนะครับ โดยรวม Advance นี่ฮะ ขึ้นไปแล้วฮะ ขึ้นไป 201 ไม่ผ่าน 199 แล้วมันเหมือน High มันเตี้ยลงครับ และ Low ก็จังหวะนี้เริ่มเตี้ยลงนะครับ 190.5 ช่วยกลับตัวขึ้นไปหน่อย รู้สึกจะไม่ค่อยดีนะฮะ EMA เริ่มมากดหัวแล้วนะครับ ให้เต็มที่ 189 ครับ จะเด้งกลับไหมนะครับ ไม่งั้นไม่ดีแน่เลยนะฮะ สัปดาห์นี้ถ้าเกิดยังคงหลุด 190 ไหลๆลงไปเรื่อยๆนะครับ AOT ธีมเปิดเมือง เปิดมานี่นะครับลอยๆอยู่วันนี้ครับ แนวรับวางไว้ 66.25 นะฮะ แนวนี้นะครับ แล้วก็ทำได้สุดที่ไหล 69 นะครับ ก็ยังอยู่ในโซนประมาณนี้ครับ ลุ้นขึ้นไป 70 ถ้าไม่ไหวหรือเริ่มทยอยลงมานี่ หลุด 6625 นี่ไม่สวยนะ เดี๋ยวจะมาปิดอยู่ข้างล่างเนี่ย 6475 นะครับ BBL ครับ ค่อยๆกระดึบครับ นี่ฮะ ยกโลยกไฮขึ้นไปเรื่อยๆ สวยครับ ถ้าเป็นไปได้ครับ สัปดาห์นี้ช่วยขึ้นไปทดสอบ 123.5 จะดีมากเลยนะครับ ลงมาย่อพักได้บริเวณขอเท่านี้ฮะ 117.5 แล้วเด้งกลับจะดีงาม BDMS ครับ เจอธีมเปิดเมืองเข้าไปฮะ พอช่วยให้กระตุ้นได้นะ ตอนแรกนี่จะหลุดเลยนะเนี่ย จะหลุดเลยนะเนี่ย 22.3 กลับขึ้นมาได้ครับ ทดสอบแนวนี้ฮะ 23 สัปดาห์นี้ต้องทะลุขึ้นไปให้ได้ฮะ ทะลุ 23 ไม่ได้นะ ถึงจะโอเคนะครับ ไม่งั้นจะไซด์เวย์อยู่ในโซนนี้ครับ 22 3 22 9 BEM ครับ ดูดีครับ นี่ครับ ค่อยๆไต่ครับ ยกโล นี่ยกโลยกไฮนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขึ้นไป ถ้าเป็นไปได้ ยืน 9.1 มั่นๆแล้วขึ้นไปครับยืนขึ้นไปฮะอย่าหลุดนะครับ แต่จะว่าไป MACD ก็แนวตื้อๆนะแผ่วๆนะครับก็ระมัดระวังด้วยถ้าหลุดมานี่ขอเต็มที่ 8.6 นะฮะ 8.65 แค่นี้แล้ว ลุ้นเด้งกลับจะดีกว่านะครับ แต่สวยๆขึ้นไปเถอะเนาะทะลุ 9.25 ให้ได้เพื่อไป step ถัดไป 9.5 BH นะครับแนว 148 ยังไม่ผ่านนะครั้งที่2 100ได้ 147 ครั้งที่ 3 ครับ 147 ครับตื้อๆครับเนี่ยฮะแล้วก็มาพักแนวๆนี้ฮะ142 ถ้าเป็นไม่ได้อย่าหลุดนะช่วยกลับขึ้นไปฮะทดสอบ 148 อีกรอบ ถ้าหลุดลงมานี่อาจจะมาเจอกันก็ 136 นะครับแล้วลุ้นเด้งอีกทีหนึ่ง BTS นะครับรถไฟฟ้า ยกโลยกไฮขึ้นไปฮะไต่ระดับรันเวย์ไปเรื่อยๆครับ ไปทดสอบ 9.85 จะผ่านไหมฮะจะถึงอีกนิดนึงจะถึงไหมนะครับก็ลุ้นไปครับลงมาได้ไหมได้ครับแนวนี้ครับ 9.55 แล้วก็ 9.35 นะครับ ราคาขึ้นไปแต่ MACD ตื้อมากเลยนะครับก็ ระมัดระวังด้วยนะครับช่วยขึ้นไปพร้อมๆกันได้ไหมคอมเซเว่นนะครับ โอ้ย73 บาททดสอบ 73 บาทจะผ่านไหมนะครับทะลุขึ้นไปเลยเนาะสัปดาห์นี้เนาะขึ้นไปครับเจออีกด่านหนึ่งก็ 74.5 นะครับ แนวนี้นะครับจะผ่านไหมครับตรงนี้นะครับถ้าไหลลงมานี่โอ้นี่ฮะเป็นระดับเลย 70.75 69.5 เอาตรงนี้ 69.5 ช่วยเด้งกลับถ้าลงมานะ CPO โอ้สวยเลยนะครับสวยเลยฮะโค้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ฝ่าด่าน 65 ได้แล้ว ปิด 65.25 ฮะไปต่อนะครับนี่ครับไปต่อเลยนะครับด่านถัดไปเท่าไหร่ครับ 67.75 CPN นะครับโอ้นี่เลยนะครับเบรกแนว60เอ้ยไม่ใช่ 54.75 ได้ สวยนะขึ้นไปเลยครับโอ้ยแล้ว ฝ่าด่านนี่ 56.25 ได้แล้ว นะครับมาถึงด่านนี้แล้วครับ 58.25 ลุ้นทะลุต่อนี่อีกทีนึงนี่ฮะ 60.25 ค่อยๆไปครับโอ้สวยงามนะครับ CRC ครับมาเปิดเมือมาครับเปิดห้างเข้าห้างกันปั๊บ ทะลุ 35.25 ได้แล้วนะครับเอ้าแต่ทางสุดท้ายมาลงมาปิดพอดีนะครับเป็นไปได้สัปดาห์นี้กลับขึ้นไป ครับแล้วก็ ทะลุ 36.5 ให้ได้นะครับ จะสวยมากนะครับ ลงมาได้อีกไหมลงมาได้ขอเต็มที่ครับแนวนี้ครับ 34.5 แล้วก็เด้งแล้วกันนะครับ ลึกสุดขอให้แค่ 3375 นะ DTAC ครับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมาตื้อมาตันตรงที่ 43 บาทนะครับ ไม่ผ่านครับ อีกรอบหนึ่งไม่ผ่านครับ ลงมาพักเหนื่อยแนว EMA 15 ครับ บริเวณ 41 บาทนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหมดแรงจริงนี่ต้องระวังนะ อย่าให้หลุด 40 บาทนะ E ครับโอ้นี่ไม่สวยนะตรงนี้นะครับ แล้วกลับมาโอเค กลับมาโอเคนี่มายืนได้ทุกเส้นครับ พยายามทะลุ 64.5 ยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้สัปดาห์นี้นะครับ มาเต็มที่นะครับ 62.25 แล้วดีขึ้นบุกขึ้นมาได้นะครับ แนวนี้ครับเนี่ย 65 เนี่ยทำยอดไปอยู่ทะลุให้ได้ EGCO ครับ ขึ้นมากลับขึ้นมาเหนือ EMA ทุกเส้นนะครับ ไปทำไฮไว้ที่เท่าไหร่ 185 ยังไปไม่ถึงแล้วก็ลงมาครับ เอามาแตะ 177.5 ครับ ยังไงเต็มที่ขอให้แค่ 176.5 นะ แล้วเด้งกลับนะครับ แล้วเด้งกลับอย่าหลุดไปกว่านี้จะไม่ค่อยดีนะครับ ช่วยกลับขึ้นไปดีกว่า Global ครับ กลับขึ้นมาเหนือ 21.6 ได้ สวย แต่อ้าว 21.3 เอาให้อยู่นะครับ แถวนี้เอาให้อยู่นะครับ แล้วกลับขึ้นไปฮะ เล่นเหนือ 21.6 ปลอดภัยกว่านะครับ อย่าลงไปกว่านี้นะ ไม่ค่อยดีนะครับ มาดูกราฟกันบ้างครับ ไต่ระดับไป นะครับ ยาวไป <laughs> ยาวไป มาทำไฮ 45.25 ไปไม่ไหวครับ เอาแท่งแดงนี้ลงมา เฮ้ย จะหลุดไหมเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้ขอยืนเหนือ 13.25 ให้ได้นะ กลับขึ้นไปครับ แล้วไปฝ่าด่าน 44.5 ให้ได้แล้วกันนะครับ หลุดลงมานี่ โอ้ย เจอกันที 40.5 นะโฮมโปรครับ แนว sideway เรื่อยๆนะครับ ภาพใหญ่เขา sideway เรื่อยๆ ล่าสุดทะลุ 14.3 ไม่ผ่านนะ กลับมาเอ้ามาตื้อๆชนๆนะครับ ก็ภารกิจสัปดาห์นี้คืออะไรครับ ขึ้นไปให้ได้ ขึ้นไปให้ได้นะครับ ลงมาเต็มที่อย่าหลุด 13.9 นะ ไม่งั้นโอ้ยเจอกันข้างล่างนี้นะ IRPC ครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ยาวไป ยาวไป <laughs> ทะลุ 4.76 ให้ได้ครับ ไปเลยฮะ ไปเลยนะครับ ทะลุได้แล้วไงต่อก็จากแนวต้านเป็นแนวรับครับนะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นไปแต่มาแท่งแดงแบบนี้ถ้าจะคิดจะลงนะครับ 45.25 และอีกแนวหนึ่งประมาณ 4.38 นะครับ ลงมาแล้วช่วยเด้งกลับด้วยนะครับ เอาแนวแถวๆนี้ IVL ครับไต่ระดับขึ้นไปขึ้นไป เอา ไปได้สุด 46.25 แล้วโอ้โหแดงมา 2 สัปดาห์เลยเนี่ยปับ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 นะครับ ลงมาได้สุดขอ 43.25 เราเด้งเนาะนะครับเต็มที่นี่ฮะแนวนี้ 42.5 ก๊อกสุดท้ายแล้วนะครับอย่าหลุดนะเด้งนะครับเอาแบบนี้ครับ ลงมาได้ครับแต่เด้งกลับขึ้นไปด้วยนะครับ ขอปรับแนวเป็นบริเวณนี้นะครับพอขึ้นมาแล้วนะครับ 4625 กลับขึ้นไป KBank ครับดีงามครับดีงามครับหลังจากสู้กับทีมสีม่วงนี่โอ้โห ขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับสัปดาห์นี้เอาไงทะลุ 143.143 เนี่ย ขึ้นไปนะโอ้โหแจ่มเลยนะครับแล้วก็จะมาเล่นโซนนี้ครับมาเล่นโซนนี้นะครับแต่ถ้าไม่แรงไม่พอนะลงมาขอพักแค่นี้พอนะ136นะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะครับจะดีมาก KCE ครับพักตัวแนว 76.25 รับอยู่นะครับไม่ลงนะครับเนี่ยฮะกระแทกกี่รอบนะครับงัดกลับขึ้นไปแล้ว สัปดาห์นี้ครับทะลุ 81.25 ได้ขึ้นไปครับเพื่อไปด่านนี้เล่นโซนนี้ให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีแรงลงมา สุดๆจริงๆครับอย่าหลุด 76 KTB ครับธนาคารยังดูดีเกือบทุกตัวเนาะนะครับเนี่ยครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับยกโลยกไฮขึ้นไปเรื่อยๆฟาดาน 11.6 ได้ครับมาพักโอเคอ่ะไป สัปดาห์นี้ทะลุ 12 ให้ได้จะสวยมากนะครับหรือลงมาได้เต็มที่ 11.4 นะเอาแค่นี้พอนะแต่ถ้าลึกสุด ขอแค่ 11.1 นะครับพักแค่นี้พอนะอย่าหลุดไปจากนี้นะครับ LH นะครับไซด์เวย์มาแล้วก็แผ่วตัวแล้วบีบตัวนะนี่ฮะไฮเตี้ยลงโลไปไงครับยกขึ้นบีบตัวนะครับ เตรียมเลือกข้างนะครับแต่เริ่มงัดมาแล้วเริ่มงัดมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับลุ้นให้ทะลุ 8.25 ให้ได้นี่ครับนี่ครับเขียวแท่งนี้สวยมากนะฮะขึ้นไปขึ้นไป หลุดลงมาเต็มที่อย่าหลุดอย่าหลุด 7.95 มินนะครับเปิดเมืองครับโอ้โห 33.75 ไม่ผ่านล่าสุดทะลุได้เนาะนะครับบอกเปิดเมืองทะลุได้ฮะแต่ ยังไม่สำเร็จนะครับกลับลงมาครับก็ต้องลุ้นแล้วครับว่าสัปดาห์นี้ครับจะงัดกลับขึ้นไปเหนือ 3375 ได้ไหมนะครับมีลงมาครับแล้วยกกลับนะครับถ้าลงมาอีกนะ แนวนี้ครับเหมือนเดิมครับ3275 3225สุดท้ายนะขอแค่ 31.5 นะครับจบนะครับ หลุดจากนี้ไม่โอนะ PTT ครับโอ้โห น้ำมันขึ้นตลอดเลยเนาะนะครับ 40.25 ยังไม่ผ่านอะ อะไรวะนะครับลงมานี่ฮะ39ถ้ายังลงมาอีกเต็มที่นะ 38.5 พอนะครับต้องเด้งแล้วนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ตรงนี้เด้งขึ้นเลยครับภารกิจคือต้องทะลุ 40.25 ให้ได้นะ PTTEP ครับเดินหน้าต่อเนื่องโอ้โห นี่ ฝ่าด่านนี้ไปแล้วนะ 121.5 นะครับเนี่ย122 ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับด่านถัดไปนี่ครับ125ครับเอาไงฮะสัปดาห์นี้เอาไงฮะทะลุ125ได้นี่แจ่มเลยนะสวยเลยนะครับไปต่อเลยนะฮะ แต่ลงมาเหนื่อยได้ไหมได้ลงมาอ่ะได้120นะครับเอาแค่นี้พอเนาะนะครับ ลึกสุดๆจริงๆครับขอ114พอนะครับอย่าลึกไปกว่านี้ PTTGC ครับโอเคกลับขึ้นมาเดินหน้าต่อเนื่องครับยืนได้บริเวณ 64.25 ไปต่อครับ ด่านถัดไปของเราคืออะไร69นะครับแต่ถ้าไปไม่ไหวหมดแรง แนวเนี้ยนะครับพักให้ได้แล้วก็ลงมาเต็มที่62แล้วก็61เนาะ61พอทุกเคสนะครับเหมือนเดิมนะครับคิดว่า best case ถ้าเขาวิ่งขึ้นจะไปขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้าไม่ไปล่ะเขาไม่เล่นล่ะตลาดไม่ดีล่ะอยู่ๆก็เทอย่างนี้ล่ะจะลงได้ถึงไหนต้องเตรียมแผนไว้แบบนี้นะครับอย่าไบแอสคิดทางเดียวนะครับโอ้ยต้องขึ้นแน่นอนนะผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นมาเราจะได้ ซ้อมไว้ก่อนเนาะจะตรงไหนอะไรอย่างไรนะครับ ลาด ที่เอามาให้ดูนะครับกลับขึ้นมาฟื้นแล้วแต่ยังไม่ฟื้น 100% นะครับแต่เอามาให้ดูเผื่อเป็นไปได้ว่ารอบนี้ครับจะงัดขึ้นแล้วทะลุ47เอาเนี่ยด่านแรกๆเนี่ย47เอาให้ผ่านนะครับงัดขึ้นแต่ถ้ายังโดนกดไม่ไหวจริงๆนี่ หลุด 45.5 แล้วถ้ายิ่งหลุด 45 ลงไปนี้ ไม่โอนะครับถ้าเป็นไปได้นะช่วยกลับขึ้นไปนะครับกลับขึ้นไปนะครับ SCB ทีมสีม่วงไปถึงไหนสีเขียวก็ขึ้นไปแล้ว สีม่วงลงมาพักฮะ ลงมาพักยังไม่กลับขึ้นไปนะครับเต็มที่เหมือนเดิมครับถ้าลงมานี่ 121.5 ต้องเด้งนะครับสุดๆจริงๆ 120.5 อย่าหลุดนะครับกลับขึ้นไปครับกลับขึ้นไปไปทดสอบแนว 127.5 ให้ได้ก่อนนะกลับขึ้นไปก่อนกลับขึ้นไปก่อนอย่าลงมานะ STA ครับกลับมาไฟส่องให้ได้เห็นนะครับเอามาให้ดูนี้ประเด็นไม่ใช่แบบว่าโอ้ยเตรียมแบบพีคนะครับแต่ไต่ step มาจะยังเจอด่านอยู่เนี่ยแนวนี้ครับ36ถ้าทะลุได้ เจอกันอีกที 37.25 ต้องยืนให้ได้ครับนะครับ ก็รู้สัปดาห์นี้ครับจะไต่ระดับไหมแต่ถ้าแต่36 ชนไม่ผ่านแล้วลงมานะ34 ต้องเด้งนะ34 ต้องเด้งนะ ถ้าไม่เด้งนี้ โอ้ย กลับมาที่เดิมอ่ะนะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น FTA สัปดาห์นี้ต้องไต่ระดับขึ้นไปให้ได้ครับ ถึงจะดีงาม Tisco ครับ ก็ sideway นะ แต่ sideway up นะครับ ค่อยๆ กระดึบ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 ก็ได้อยู่นะ มายืน 92.5 นะครับ ก็ลุ้นขึ้นไปครับ ด่านขึ้นไปครับ เอาแถวแถวแรกๆก่อนเนี่ย 94 ให้ผ่านก่อนนะ ขึ้นไปให้ผ่านแล้วก็ไปทีก็เจอกัน 95.5 นะครับ แย่สุดอย่าหลุด 91.5 นะครับ อันนี้ไปครับ ค่อยๆไปนะ ท็อปนะครับ โอ้โอเคเลยนะครับไต่ระดับนะครับแนวพวกนี้ไม่ต้องละฝ่าไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ มายืนแนว 57.25 ได้ ขึ้นไปครับ ถัดไปเท่าไหร่ครับ 60.5 นะครับ ลงมาพักได้ไหมเต็มที่นะ เต็มที่นะ ขอ 55 พอนะครับ สุดๆจริงๆ ลงมาได้ 52 นะครับ ลงมาได้แถวแถว 52 ถ้าเป็นไม่ได้นี่ไปต่อเลย แจ่มเลยนะครับสำหรับท็อปทรูนะครับ ยังไม่จบนะฮะ ยังไม่จบนะครับโอ้ยไต่ระดับไปเรื่อยถึงเท่าไหร่อ่ะ 4.42 นะครับ แล้วก็ 2 แท่งนี้ลงมาครับ ถ้ายังอยู่ 4.2 ได้นะ ยังอยู่ 4.2 ได้ก็นี่ครับ ขึ้นไปต่อ ไปทดสอบด่านเดิมฮะ 4.42 นะฮะ แต่ถ้าล่วงลงมาจะจบเกมก็คือหลุดนะครับ ควรจะเนี่ยแถวๆ4บาทเนี่ยนะคะยังให้เห็น 4 บาทอยู่ยังโอเคนะลุ้นเด้งกลับนะ แต่ถ้าหลุด 4 บาท หลุด 3.98 นี้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับสำหรับ True นะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ครับ แนวนี้ครับ กลับขึ้นไปเลย กลับขึ้นไปเลยยังเล่นต่อนะครับ TTB ครับ โอเคครับไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยเนี่ยยกขึ้นไปฮะเนี่ยครับทำไฮสูงขึ้นทำโลสูงขึ้นไต่ระดับไปแล้วนี่ครับ 1.19 อ่ะไม่ผ่านลงมาได้แนวนี้กลับขึ้นไปกลับขึ้นไปนะครับ เต็มที่สุดๆ เอาเนี่ยเนาะ 1.1 นะครับ 1.09 เต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ ถ้าจะลงมานะครับ TU ตัวนี้เอามาให้ดูเป็นการลุ้นเฮือกสุดท้าย <laughs> นะครับ อย่าหลุดไปกว่านี้นะครับ 20.4 นะครับ อย่าหลุดไปกว่านี้นะครับ ลงมานี่โอ้โหถ้า100เอ้ยถ้า 19.7 นี่ก็เริ่มโอ้โหเสียวๆแล้วอะนะครับ จังหวะนี้ไม่ค่อยดีแล้วอะถ้าเป็นไปได้ตรงนี้กลับขึ้นไปเล่นเหนือ 20.9 21 ให้ได้ดีกว่านะครับ เนี่ยแนวแนว 21 21.2 เนี่ยนะครับ กลับขึ้นมานะครับ จะค่อยๆ พอกู้สถานการณ์ได้อยู่ ก็จบไปเรียบร้อยสำหรับหุ้นใน SET50 นะครับกรอบสีฟ้านะครับ ไม่ได้พูดทุกตัวนะ เอาเฉพาะที่ไฟส่องนะสีเหลืองนะครับ แนวโน้ม ดูดี ที่สำคัญเหมือนเดิมนะครับ เราเห็นว่าโอเคไปต่อได้ แต่ต้องเผื่อไว้ด้วยนะ ถ้าเขาไม่วิ่งล่ะ ไม่ไปล่ะนะครับ จะ stop อะไรอย่างไรนะครับ ลองเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับ โอเค แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ให้ด้วยนะครับ isalaryman isalaryman ขอบคุณครับ